สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber กับเกม Pokemon Mega Light Platinum ผมเอาละผมต่อจาก part ที่แล้วนะผมเช็คมอนกันก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะต้องเรียน Focus Punch ที่ได้จากยิมนะที่เราชนะมาล่าสุดครับผม Focus Punch อ้าว เดี๋ยวก่อนนะอยู่นี่ฮะ ให้เนมหนึ่งครับผม ต้องมีหนึ่งตัวที่จะเรียน Mega จูไคคือเรียน skill ครบแล้ว โอเคเปลี่ยนตัว รีโพสเอาไฟล์ออกก่อนไหม ตัวที่สามารถไฟล์ได้ออกก่อนไหม ดีโพสนะผม โอเคแล้วก็วินโดว์ตัวที่เรียน Focus Punch ได้ แล้วก็น่าจะบินได้ด้วยมีเปล่าวะ <laughs> มีเหรอวะ Focus Punch Strike โอเค ขอร้องละเรียนได้เถอะ ไม่ได้นะ ดีโพสก่อนโอเคเอาออกมา Focus Punch น่าจะเรียนได้อยู่ที่ ไอตัวนี้ ต้องการ Focus Punch พร้อมกับไฟล์ โอเคเฮลาคอสอ่ะ Focus Punch ก่อนไฟล์ไว้ว่ามันกันที่หลังเลย เฮลาคอสนะผมแทนท่า Tackle มา แล้วก็ถ้า Fly ให้ตัวไหนแทนดี กิลาติน่าครับ กิลาติน่าครับ แทนท่าอะไรดี Crunch นะครับผมจัดมา โอเค <laughs> ต้องเรียน HM เยอะมากผมเกมนี้ครับผมโอเคเดินทางกลับนะฮะ เราก็ต้องฟลายไปที่เมือง อ้าวฟลายไม่ได้ โอเค เมืองข้างล่างนะครับผมนะ มันไฟไม่ได้ครับ ไฟโบนครับ ไฟโบน ไฟโบนเนี่ยเป็น skill ที่ได้จากยิมไฟนะครับผม เราก็จะไปเมืองยิมต่อไปนะฮะ ซึ่งเมืองยิมต่อไปก็น่าจะเดี๋ยวนะ ทางนี้แหละถูกต้องละ แอปโซครับผม Flamethrower ครับ Flamethrower ครับ ดูยิงไปก่อน item TM 36ครับ Dragon Pulse Dragon Pulse โอเค ตรงนี้ให้ Focus Punch ในการทำลายนะครับผม ที่เราเรียนเมื่อกี้ฮะ เป็น HM ที่ได้ <laughs> เป็น TM นะครับผม ที่ได้จากหัวหน้ายิมเมื่อกี้ครับ Earthquake ครับ โอ้ได้เงิน10,000อ่ะ เด็กข้างทางไม่โรยนะ โรยกว่าหัวหน้ายิมอีก แบ็คเบ็ดครับ โอเคถึงเมืองแล้วผมเมืองนี้จะ ไม่สามารถเข้ายิมได้ครับ นะเพราะหัวหน้ายิมมันไม่อยู่ครับ ไม่มีหัวหน้ายิมคนไหนอยู่นะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ามันอยู่คนนี้ครับ คนนี้ชื่อว่าโซกะนะครับผมช่วยฉันนะฮะ หาโปเกมอน3ตัวคือไชนิกนะครับผมโซโนแลกแล้วก็สเตลแลกนะฮะผมได้เลยครับ แล้วมันก็หายจ้อยนะครับผม โอเค ไปหาเขาครับ ไม่แวะ ไม่แวะ พอแล้ว ทำ quest ก่อนครับ คนนี้ยังไม่สู้เลยเนี่ย Flamethrower ครับ ได้เงินเป็นหมื่นเลยว่ะ โอเค Rock Smash ไป1ดอกครับ ชัยนิกชัยนิก เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มันน่าจะอยู่แถวแถวนี้ไม่ใช่หรอ ชัยนิก ไม่ได้อยู่หรอ เออ นั่นไงนะ โอ้โห จะบอกว่าเกมค้าง no no อะไรกันครับเนี่ย อ้าว เกมค้างเฉยเลยครับ เฮ้ย หายละ โอ้นึกว่าจะได้เล่นใหม่ครับ เหยียบต้นหญ้าแล้วมันเกมมันค้างนะผม save ก่อนฮะ ชิบหายเกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้เหยียบต้นหญ้าเจอสกังนะฮะ โอเค ไซนิก1ตัว ต้อง repel แล้วว่ะ เกือบได้เล่นใหม่แล้วครับ โอเค ไชนิก ต่อไปก็เป็นสโนว์แลกนะผม ไอ้นี่เดี๋ยวเรียกว่าโคลิงนะผมสโนว์แลกก็คาบิคอนนะฮะ คาบิคอนจะอยู่ตรงนี้ ไฟโบ โอเคไฟโบ นี่ฮะนอนตรงนี้ครับ โอเค จะบอกว่าไอ้ท่าไฟไม่มีประโยชน์สำหรับแถวนี้นะฮะเพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ครับ แถวนี้ต้องเดินเอาลูกเดียวเลยครับ โอเค เซิร์ฟครับ นี่ครับหัวหน้ายิมครับ สเตลเล็กนะผมหรือว่าฮากาเนลครับ โอเคเขากลับไปยิมนะครับผมไฟไม่ได้นะ เมืองใหม่เนี่ยจะไฟไม่ได้ครับ เนี่ยฮะ มันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าไฟไม่ได้ <laughs> เนี่ยมันเป็นเมืองที่ไปมาแล้วอ่ะแต่ไฟไม่ได้อ่ะโคตรขี้โกงเนี่ย วิ่งครับนะ รีเทลครับ ครับ เป็น quest ที่วิ่งขาลากมากครับ หัวหน้ายิมแต่ละคนนี่แบบ มีธุระทุกคนนะฮะ โฟกัสพันครับ มาครับ ไป เอ๊ะไหนๆก็ไหนๆที่สู้ยิมแล้ว เราขอฮิวก่อนนะครับ แล้ว Repel หมดพอดีนะฮะ Flamethrower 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 ได้เงินเป็นหมื่นจริงๆด้วยว่ะ อาศัยเอามาเรียคอยนะครับผม 20,000 นะฮะ 20,000 ต้องมาแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้เอาตังค์ทำอะไรครับผมนะ เอา EP นี่แหละดีแล้วนะ แล้วเรียน Hydro Pump ผมไม่มีช่องให้เรียนครับ Flamethrower รัวๆครับ เอ้า โอ้นึกว่าเกมค้าง Lava Surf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  โอ้ Mega บานะ มาให้ฉันลำบากนะ Lava Surf ครับผม Lava Surf Lava Surf โอเค ติดพิษครับ ฮะ Full Restore เดี๋ยวก่อนนะ Full Restore ทำไมติดพิษง่ายจังวะ Lava Surf Lava Surf Lava Surf โอเคครับโอ้โหได้เงินน้อยกว่าลูกยิมครับ ได้ People Base นะครับผม แล้วก็ 28 นะครับผม TM Dig ครับ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวเอาไอเทมไปเก็บด้วยครับ ช่องของมันน้อยมากนะ Item Store Depot EP Share ครับผมเก็บไปก่อนครับ Lucky Egg Charcoal Super Potion Super Repel Upgrade Black Bed นะ จำเป็นต้องเก็บครับผม โอเค นะฮะ เอายิมมาผมเรามีอีกหนึ่งปัญหานะครับผมก็คือถ้าดิกที่หัวหน้ายิมให้มาฮะ เราต้องเรียนให้ตกกับตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> เฮราคอสโอ้โห HM เต็มตัวจังหวะนี้นะครับ เอ็นดัวเอาออกเลยครับ โอเคเอาดิกนะครับผมยังไงก็ต้องใช้ดิกนะ โอ้โหตายแล้วครับผมนะฮะนี่มันเกม HM Gaming เลยนะครับ เราก็ต้องเดินทางกันต่อผมนะลากยาวผมว่าเมืองหลังๆนี้บินไม่ได้นะฮะ โอเค อีกอันหนึ่งเนาะที่เราเรียนให้ เดี๋ยวก่อนนะให้ชูใครไปใช่ไหม Ice Smash เรียนแล้วนะครับผม โอเคส่วนตรงนี้นะครับผมจะต้องใช้ท่า Focus Punch นะ โอเค เหนื่อยจังเลย เดินวนไปก็วนมาเนี่ย ตึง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 โคซากะซิตี้นะครับผมขึ้นไปข้างบนฮะ โอเคไฟโบ เดอเดอเดอ ไฟโบ ยังไม่ได้สู้กับใครเลยฮิวไปก่อน ตึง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 โอเคทางนี้ครับ Lava Surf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  โอเคนะทุกอย่างเผามันไหม้ให้เป็นจุน เออว่ะ ใช่ต้องนี่ก่อน save โอเค ตรงนี้นะครับ ดิกครับ มา คิงด้าผม Dragon Pulse ครับ คิงด้ามังกรแพ้มังกรด้วยกันนะครับ Earthquake แล้วกันครับ โอเคDragon Pulse แล้วกันนะ ตัวหนึ่งครับ Dragon Pulse ครับ Dragon Pulse ครับ แล้วก็ Dragon Pulse ครับผมเรียบร้อยฮะ Ice Smash นี่เป็นหนึ่งใน skill ที่เราต้องเรียน <laughs> โอเค Lava Surf ครับผม ไปต่อครับ Lava Surf ครับ จะเห็นสังเกตเห็นว่ามี HM อยู่แบบทุกตัวละครที่เรามีนะ มันต้องมีฮะของมันต้องมีฮะ โอเคมา จัดมา Mega Argon ครับผมฮะ Lava Surf ครับ Dragon Pulse นะฮะ Dragon Pulse ครับ ไขริ้วผม Dragon Pulse ครับ Flamethrower ครับ เรียบร้อยนะ กระจอกกระจอก คิวเลมนะครับผมโปเกมอนในตำนานครับ เราก็ปลดปล่อยน้องออกไปได้ครับ เฮ้ยอีกทีดิ Ice Smash อุตส่าห์เรียนมาต้องใช้ให้คุ้ม โอเค Dig ครับ โอเค ไอ้แก๊งนั้นหายไปแล้วครับ ไปเจอแก๊งใหม่ครับ แก๊งเด็กข้างทางนะ Flamethrower ครับ ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ โอเค แม่โทรมานะฮะ Flamethrower ครับ อีกทีนึงครับ เรียบร้อยนะ ใช้ไฟในตอนฝนตกมันค่อนข้างจะ นี่ครับ มันเบาลงนะฮะ ตึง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  Ultra Ball ฮะ เดี๋ยวเราต้องใช้ Repel ด้วยครับ โอเค Luck Incense Flamethrower ฝนตกเนี่ยลำบากตัวเพราะมันไฟมากครับ ไอ้เจ้าตัว Repel ใกล้จะหมดแล้วครับ Max Repel นะผม20 ขวดครับ Ultra Ball เยอะไปนะฮะ <laughs> เอาสักนิดๆหน่อยๆก็พอครับผมนะฮะ แล้วก็ไปลงในส่วนของเจ้าตัว Hyper นะผมนะ โอ้โห ตังค์เยอะ ตังค์เยอะ ไม่ต้องห่วงครับ ตังค์เยอะ โอเค เราก็ไปเข้ายิมเลยนะฮะ อ้าว ยิมไม่ให้เข้านะครับผม ไปไล่หัวหน้ายิมมา หัวหน้ายิมอยู่แถวนี้แหละฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Enigma Berry ต้องกลับไปซื้อ Enigma Berry มันไฟไม่ได้ใช่ไหม นั่นไง ไอเมืองใหม่แม่งไฟไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวกลับไปซื้อ Enigma Berry ให้มันก่อนฮะ Dragon Pulse ผมก็ลืมเนาะ มันเกมมันนานแล้วอะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วครับ คนเรามันก็ลืมกันได้ครับผมร้านนี้ แต่พอจำได้ว่าร้านไหนขายอยู่นะฮะ ผมเล่นครั้งเดียวนะฮะ Enigma Berry นะครับผม ซื้อไปเลย10 อันเผื่อไว้ก่อน เอ๊ะ โอมี Oran Berry Cheeto Berry ด้วยครับ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แต่ Enigma นะครับผม ที่ต้องซื้อครับ บินไป ฉันจะพาเธอบินไปกับฉัน อ้าว ติด <laughs> มันผ่านตรงนี้ไม่ได้ แงบแงบ รัน ตืดตืดตืด Enigma Berry ชัว ชัวชัว ชัวชัวชัว ชัว Enigma Berry ให้แล้วนะครับผม แล้วก็ใช้ teleport หนีไปเลยครับ โอเคฮิวกันก่อนครับ สู้ยิม ตึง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 ไอ้ Yellow ว่ะ เจออีกแล้ว Yellow Flamethrower ครับ Flamethrower ครับ Dragon Pulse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  เรียบร้อย มาตอดเลือดเราครับผมนะฮะแล้วให้เรากลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์อีกรอบหนึ่งอ่ะ โอ้ยิ้มต่อครับ อะไรครับเนี่ย เป็น Sun แล้วก็ Moon ใช่ไหม Dragon Pulse ครับ Dragon Pulse ครับ อ๋อ Sun เสร็จแล้วไป Moon หรือว่าไปได้แค่ Sun วะ สัญลักษณ์ Sun Moon นะผม Sun อย่างเดียว โอเค Dragon Pulse Dragon Pulse มันจะง่ายเกินไปละ โอเค มา Dragon Pulse Lava Surf Lava Surf นะฮะ บอลคูเป็นธาตุเหล็กครับผม ถ้าพลังจิตนะครับผม Lava Surf ครับ เรียบร้อยครับผม ง่ายเกิน โอเค ได้ Illusion Blade ครับผม แล้วก็ TM3 ครับผม Water Pulse ซ้ำกับชาวบ้านเขาเนี่ย อ้าว ขากลับต้องกลับที่ มูล โอเค ตึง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  โอเคครับผมวันนี้ก็ไปเพียงแค่นี้กันก่อนนะผมนะ เจอกันใหม่ผมในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayer's been answered in my darkest time. 'Cause now I found you.